รอฉันหน่อย ฉันตามไม่ค่อยทันที่เธอนั้นได้เปลี่ยนไปถึงพูดไม่บ่อย แต่ขอพูดหน่อยแล้วกัน เรื่องที่ฉันไม่เข้าใจ ดังมี ใบมีดทิ่มแทงช้าๆมันแทงลงไป ไม่มี ไม่มีเรี่ยวแรง ไม่อาจแกล้งว่าไม่เป็นไร อยู่ๆก็มีแต่น้ำตา จิตใจก็เริ่มอ่อนล้าลายหายไป ช่วยบอกกันทีได้ไหมฉันทำสิ่งใด ถึงต้องมาเจ็บช้ำ มองฉันหน่อย เธอนั้นค่อยหลบตาฉันจากวันวานที่ผ่านไป เธอยิ้มไม่บ่อย ส่วนฉันเริ่มจะเหนื่อยล้า กับปัญหาที่ฝังใจอย่าโกรธกันเลย ยกโทษให้ฉันถ้าทำผิดไป อย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่าง ช่วยบอกได้ไหม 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 แต่อย่ามาจี้จะให้มันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจะจ๋าจะดีกว่าไหม ฉันว่าเข้าท่าแต่ถ้าจี้จะฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาจี้จะให้มันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจะจ๋าจะดีกว่าไหม ฉันว่าเข้าท่าแต่ถ้าจี้จะฉันก็ต้องไป ก็บอกมาเลย เป็นเพียงคำถามเพื่อความเข้าใจ อย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่าง ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม